มาแล้วครับเกม ผมเจอใครเจออาชาน
Welcome to Summoner's Rift.
Life is corruption.
Spawn.
อ้าวโห Ignite มาด้วยเฮียลืมเปลี่ยนไม่เป็นไรครับ โอ้โหไอ้เฮียบนก็ Ignite มาว่ะมันจะฆ่าแต่ถ้ามันฆ่าไม่ได้ก็โอ้โหลำบากเลย โอ้ย Ignite มาทำไมวะสัตว์เอ้ย
I have seen eons of suffering.
First.
โอ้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 ไม่ดีเลยไม่ดีนะไม่ดีนะอย่างเงี้ย โอเค เสีย CS 3ตัวนี่ฟรีป่ะ
A beating heart holds.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
I will have serenity.
An ally has been slain.
A world in perfect stillness.
You have slain an enemy.
Life is corruption. Ice is beauty. Endless cold, endless peace.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
I hear whispers.
The cycle ends here. I will have serenity.
อีกแล้วเหรอ
An ally has been slain. Enemy double kill.
The abyss speaks.
An ally has been slain.
Corruption. I see.
Shut down. Shut down.
ดันไม่ดันไม่รู้อ่ะที่มันบ่นนะแต่มันไม่ได้เพจผมสักเพจเลย
Shut down.
ยังไม่ได้ตั้งเพจแรกเลยมันไม่คิดมั่งเหรอว่าที่มันเข้าไปฆ่าเพราะว่า
I gaze the ice.
มันเห็นโอกาสที่เข้าไปได้เพราะมันดันลึกมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนมันโดนมันก็เลยไปช่วยแล้วมันดันลึกด้วยอะไรเงี้ย มันไม่คิดอย่างนั้นบ้างเหรอวะมันคิดว่าผมไม่ได้ดันเลยมันยังไม่ได้เพจผมสักเพจเลยเนี่ยนี่ยังไม่ถึงเพจหนึ่งอะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยยังไม่ถึงนะ
Turret has been destroyed.
มันก็พูดเอาตัวเองกันแหละพอเข้าใจละ
My skies gather.
เอเรียเหมือนจะหลุดตำแหน่งนะ ไม่ไปฟาร์มล่างต่อด้วยเอ้ยไอ้เหี้ยฟอฟิโอล่า
Endless peace.
Shut down.
เล่นอย่างนี้ใครจะช่วยมึงได้ฟิโอล่า แล้วมึงก็บ่นว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้ คือตรงตัวเองมันยังมั่วอยู่เลย โดน5ตัวโดนอะไรเงี้ย มั่วชิบหายเลย
An enemy is unstoppable.
ทำไมมันถึงไม่รักษาตำแหน่งตัวเองให้มันดีๆกว่านี้วะไอ้สัตว์เสียตายฟรีเงี้ยก็เหมือนโยนเกมดีๆนั่นเองอะ แล้วก็บ่นชาวบ้านเขาไอ้เหี้ย ตัวเองมันเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
Rampage.
I gaze into the ice.
แทนที่จะแบบฟาร์มแล้วก็โยกไปเรียนอื่นไปแบบ
Safe.
ฟาร์มป่าของอะไรเงี้ย ให้มันแบบ safe safe หน่อยไม่ต้องไปโยนเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กลายเป็นไปแจกให้เขาเกิดซะงั้นนะ ก็ไม่ได้ฉลาดเท่าไหร่นะผมว่าเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วก็สอนชาวบ้านเขา
The cycle ends.
ดีแค่ปากนี่หว่าไอ้สัตว์ เอาอีกแล้วแล้วก็ไป วอร์ดสักอันนะไม่มีไม่เคยปอกวอร์ดเองด้วยปากสักทีนะอย่างน้อยก็ปากวอร์ดหน่อยเถอะจะดันอย่างนั้นนะ อันนั้นต้องวอร์ดผมนะนั่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็ ward sup ผมไม่แน่ใจอ่ะอาจจะเป็นวอร์ดผมป่าวะ
Serenity.
เนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะ วอร์ดสักอันเถอะพอคุณอาจจะไปนะไล่เหมือนแบบ แม่งตัวเองแม่งของแบบ damage พันล้านไอ้สัตว์
An enemy has been slain.
ผมไม่ช่วยนะผมไม่รู้จะเข้าไปทำไมอ่ะ <laughs> มันเข้ามันก็โยนเกมดีๆนี่เอง
An ally has been slain.
เข้าไปได้ที่ไหนอ่ะ บ้าเปล่า <laughs> เล่นอะไร <laughs> งงที่ผ่าน แทนที่จะแบบว่า เนี่ย object กำลังจะเกิดเนี่ยแทนที่จะ
You.
อยู่เพื่อแบบว่าเฮ้ย object นะหรืออะไรเงี้ยก็ตายฟรี ไอ้เหี้ย <laughs>
Justice
slow ให้ทีหนึ่งฆ่าเอาเพื่อน
Has been slain. Double kill. An ally has been slain. Enemy double kill.
Life is corruption.
แล้วก็เสีย object อีก
Art is purity.
ก็ต้องให้ฟิโอล่ามาช่วยมันจะมาเปล่า ไม่มาฟาร์มด้วยเหี้ย ไออย่างเงี้ยไม่กล้าเข้า <laughs> ไอตอนอยู่ในป้อมในอะไรกล้าเข้า
I have seen
ไม่งงที่ผาย ไอช็อตกล้าเข้าไม่เข้า ไอช็อตหน้าเข้าไม่เข้าไอช็อตแบบ อย่างเงี้ยเข้า
dark.
หลบ ulti จริงดีกว่า เดี๋ยวแม่ง ulti มา ดูเล่นนะ
Slain.
ก็ดูเล่นดิ
Down.
มันปวดหัวไหมล่ะไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย จากเกิด หัวเราะอีก
Turret has been destroyed.
<laughs> เบื่อขี้ปากอะ <laughs> ขอไม่ขี้ปากนะ ไอ้ที่บอกว่าเล่นดีชนะได้เนี่ยขอไม่ขี้ปากนะ ขอเห็นได้ไหมขอไม่พิมพ์พูดอ่ะ มันน่ารำคาญมากเลยนะ บ่นชาวบ้านแต่เล่นเหี้ยเนี่ยมันไม่ได้นะ คือ เหี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่า เห็นสกอร์ฆ่านี่คือมันฆ่าได้ใช่ไหมเนี่ยนะเห็นไง อย่างที่ผมบอกแหละคือก็แจก เล่นโง่เองกูจะไป เล่นโง่เอง <laughs> ก็ตัวเอง ไปแจกมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกที่แรกอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ไป แจกอะไรของมันเองนั่นแหละมัน รักในการบวกรักในการมั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปนะไปทำไมเนี่ยไปก็ตายสัตว์ ได้เหรอ แบตก็ไม่มีที่อะไรก็ไม่มีเนี่ยผมตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
An ally has been slain.
ยอมเฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นไปเสียเวลาสัตว์ ทุเรศสายตา น่าเบื่อชิบหายเลยไอ้เหี้ย <laughs>
You have slain an enemy.
ก็ไล่ไป
A world in
ไล่ไป ไล่ลึกไปแล้วก็ไปตาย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 อย่างเงี้ย มันไม่จำอ่ะ วนลูปซ้ำๆวนลูปซ้ำๆซ้ำๆวนลูปอยู่อย่างนั้น มันก็ไปนะมันก็ไปของมันนะแต่ว่ามันก็บอกว่ามันเก่งอะไรเงี้ยนะอะไร อะไรก็ไป วนลูปของมันเนี่ยอย่างเงี้ยก็วนไปวนไปเนี่ยก็ดูกันไล่โดนนะ ดู
Unstoppable.
แต่มันก็บอกว่ามันเก่งนะ อะไรเงี้ยฮะ เล่นแบบกูได้ไหมแบบว่า 7-1 อะไรเงี้ยไม่เก่งแต่คือแบบเล่นแบบอย่างเงี้ยไม่แจกอ่ะ <laughs>
I have seen
เอาแบบผมได้ไหมคือแบบไม่เก่งแต่ไม่แจกอ่ะ เข้าใจไหมฮะ เอาแบบผมดีกว่ามั้งน่าจะ work กว่าปะมึงไม่ต้องฆ่า11หรอกมึงฆ่า5ก็ได้แต่มึงตาย0อย่างเงี้ย อะไรเงี้ยฮะ12แต้มเนี่ยหายไปเลย300คูณเข้าไป12เท่าไหร่
Sky
3,000 เอาคูณ10กลมๆนะ เอาตรงๆ 3,600 อะ ตรงๆเลยคูณ12ก็ 3,600 มันจะไม่มีตังค์ 3,600 บาทในทีมฝั่งนั้น
Turret has been destroyed.
Is only
ผมคือแบบผมไม่ต้องทำอะไรเลยตะกี้เนี้ย คือผมแค่วิ่งแบบว่าเอาหน้าไปแบบเหมือนจะเข้าอ่ะ มันก็ไม่กล้าเข้าแหละพวกมันยังรู้เลยแบบเจอแบบหลายคนกว่าเรามี4คนมันรู้มันจึงถอยอ่ะเออมันยังรู้มันต้องถอยอ่ะแต่ฟิโอล่า ไม่รู้นะว่าต้องถอย ฟิโอล่ารู้แค่ว่าเข้าอย่างเดียว เนี่ย เนี่ย เออไป ผมว่ามันอาจจะฆ่าได้ตัวเนี้ยอ้าวไม่ได้ด้วยอ้าวได้เว้ย ไปเพื่อนเล่นไปเต็มที่ มึงฆ่าได้ก็เก่ง ถ้าฆ่าไม่ได้ก็หมาแค่นั้นแหละ พาเพื่อนตายไปคนหนึ่ง สามแล้วกดไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอย่าเล่นเลยผมว่าเลิกเถอะ อย่าเลยอย่าเลย อย่าเล่นเลยคือมันเสียเวลาครับ เล่นแบบเนี้ย มีแต่แพ้กับแพ้ครับ
Have surrendered.
เล่นไปมันเสียเวลาสุดๆเลย
The abyss speaks through me.
แหมไปด่าเขาอีกเก็บมาติดไว้พวกนี้นะ support ไปว่าเขาอีกโอ้โหไอ้เหี้ยครูศาสตร์มาช่วย ไอ้เหี้ยจะกำหมัดแล้วมั้งนะ
A world in perfect stillness.
นี่กูจะต้องมาเล่นเกมแล้วกูมาเจอคน หลงตัวเอง แล้วก็มาสั่งสอนชาวบ้าน ราคาเลิกเล่นไปแล้วครับ โดนด่าไปดอกเดียวเลิกเล่นเลย ทีมมันแตกสลายไปแล้วแหละ ทีมมันแพ้มันแตกสลายไปแล้วมันแพ้แล้วผมว่า เลิกเถอะ โอ้ขี้เกียจเล่นแล้วเหมือนกันตอนนี้ เซ็งเหมือนกัน
I will have surrendered.
ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยฟิโอล่าไม่เพราะใครเลย
An enemy has been slain.
A world in perfect stillness.
เดี๋ยวไปโดนอีก
They never see their death.
กันให้ได้ส่วนหนึ่ง ดีถ้ามันโดนทั้งหมดตายครับ ทั้งหมดนี้ที่แพ้เนี่ยเพราะฟิโอล่าผมบอกเลย ไอคนที่มันไม่เล่นผมเข้าใจนะว่ามัน toxic จริงนะแต่ คือแบบว่า
Life is corruption.
ฟิโอล่าก็ไม่ควรจะแบบ ปากอย่างนั้นเหมือนกันนะมันก็ไม่มีใครมันก็ทำให้เหมาะสมทั้งคู่อะ แต่ฟิโอล่าก็ไม่เหมาะสมมาพักใหญ่แล้วไง ก็เนี่ย ก็คนเก่งเขาเล่นอย่างเงี้ยเนาะ
Darken.
ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกันนะ คนเก่งเขาเล่นอย่างกันอย่างเงี้ยวะ คนเก่งหรือคนโง่ก่อนไอ้สัตว์ ผมอาจจะพูดแรงนะแต่คือแบบผมว่ามัน สมควรที่จะโดนพูดอย่างนี้ด้วยเอาจริง
Enemy dominating.
อืม
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
ทำไม AD มันไอ้เลนบนพูดมากจังวะใช่-15ผมไม่เหลือแต้มแล้วครับ <laughs> ผมไม่เหลือแต้มแล้ว เอื้อมวะ อืมเอื้อมวะ เจออย่างเงี้ย